9. ปัตโถทนทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระปัตโถทนทายกะเถระ พระปัตโถทนทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 170 เมื่อก่อนข้าพเจ้าชอบเที่ยวไปในป่า เป็นคนทำงานในป่าเสมอ ถือข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาลีแหล่งหนึ่ง แล้วได้ไปทำงาน 171 ณ บัดนี้ข้าพเจ้าได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เอง ไม่ทรงพ่ายแพ้ เสด็จออกจากป่าเพื่อบิณฑบาต ครั้นเห็นแล้วก็ทำจิตให้เลื่อมใส 172 เราทำการงานให้คนอื่น บุญเราก็ไม่มี คงมีแต่ข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาลีแหล่งนี้ เราจะนิมนต์พระมุนีนี้ให้เสวย 173 ข้าพเจ้าจึงหยิบข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาลีแหล่งหนึ่ง ถวายพระสยัมภู ฝ่ายพระมหามุนีก็ได้เสวย ขณะที่ข้าพเจ้าจ้องดูอยู่นั่นเอง 174 ด้วยกรรมที่ข้าพเจ้าได้ทำไว้ดีแล้วนั้น และด้วยเจตนาที่ตั้งไว้มั่น ข้าพเจ้าละกายมนุษย์แล้ว จึงได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ 175 ข้าพเจ้าได้เป็นจอมเทพครองเทวสมบัติตลอด32ชาติ ได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ33ชาติ 176 ได้เป็นพระเจ้าประเทศราชอันไพบูลย์นับชาติไม่ถ้วน ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความสุขมียศ นี้เป็นผลแห่งการถวายข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาลีแหล่งหนึ่ง 177 ข้าพเจ้าเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ได้ทรัพย์นับไม่ถ้วน ข้าพเจ้าไม่มีความบกพร่องในโภคะเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาลีแหล่งหนึ่ง 178 โภคะทั้งหลายเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าเหมือนกระแสน้ำ ข้าพเจ้าไม่สามารถจะนับได้ นี้เป็นผลแห่งการถวายข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาลีแหล่งหนึ่ง 179 ด้วยกรรมนั้นข้าพเจ้าได้รับคำเชิญว่า เชิญเคี้ยวกินสิ่งนี้ เชิญบริโภคสิ่งนี้ เชิญนอนบนที่นอนนี้ ดังนี้แล ข้าพเจ้าจึงเป็นผู้มีความสุข นี้เป็นผลแห่งการถวายข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาลีแหล่งหนึ่ง 180 ในกัปที่91นับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายทานไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุกขติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายข้าวสุกที่หุงจากข้าวสาลีแหล่งหนึ่ง 181 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าได้เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ 182 การที่ข้าพเจ้ามาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 183 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระปัตโถทนยกะเถระ ได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ปัตโถทนทายกะเถราประธานที่9จบ